Lakoi Dota ทู สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะฮะมาพบกับซีรีส์ Lakoi Dota ทู นะครับตอนที่ สาม แล้วนั่นเองนะเป็นเกมที่ Lakoi เล่นไว้ตอนไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวนี้ไลฟ์สดก็มีคนเรียกร้องให้เล่น LOL เยอะมากๆนะครับในเกมนี้ไปดูกันนะว่าหลังจากฝึกปรือมาสักพักเนี่ย Lakoi ได้พัฒนาไปแค่ไหนนะครับยังมีบางเรื่องที่ยังไม่พัฒนานะแต่ก็มีหลายเรื่องที่รู้สึกว่าดีขึ้นนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าเกมนี้ที่เล่น Lux ไว้จะต่างกับคลิป อี พี หนึ่งยังไงนะฮะไปดูกันเลยนะครับผมแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงก่อนไปก่อนไปขอขายของก่อนเดี๋ยวเข้าคลิปไม่ได้ขายของแล้วก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุน Lakoi นะครับเรามีระบบ Membership นะฮะที่สามารถกดสมัครเข้ามาเป็นรายเดือนได้นะครับมีถึงสามระดับด้วยกันนะฮะ Dota งีบกลางวันนะเดือนละแปดสิบบาทนะฮะ Dota นอนสบายเดือนละสามร้อยบาทและ Dota หลับไม่ตื่นนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับสามารถดูรายละเอียดได้ในคลิปสั้นๆนะฮะตอนที่กดปุ่มจอยข้างๆปุ่ม sub ได้เลยนะฮะก็ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะฮะอ่ะไปดูได้แล้วครับเชิญเลย เอาเน้นปลอดภัยก็ได้อะเกมนี้ผมจะเล่นแบบเป็นเหมือนสาย สายป่วนนะใช่ปะ สายป่วนป่วน ไป let's go โหปีที่ได้แชมป์โลกสามารถออก skin เองได้เหรอโคตรเจ๋งอะ ไม่เห็นมี โอ จี skin Dota บ้างเลยฮะ อันนี้มันกด skill ใส่ creep แหลกเลย ตอดไปเจ็บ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  เมื่อกี้ลาก่อนจะมายืนบัง creep เหรอ นิดนึงนิดนึง ชอบการบัง creep นี่ ช่วยไม่ได้ มีคนบอกอาลีเล่นไม่เป็นก่อยสบายละ เออแต่มันก็ดูยิง skill ง่ายไปหน่อยอะ เฮ้ยแต่มันมีเปิดโล่ด้วยเหรอวะ เฮ้ยผมโดนแก๊งเหรอ โอ้ย ไม่ได้ระวังเลยอะไม่ได้ระวังตัวดาบเลยอะ กากเลย ผมต้องระวังไอ้ตัวดาบนั่นสินะ เออ ยากเว้ย แต่อาลีเนี่ยมันก็ดูเล่นไม่ค่อยเป็นจริงๆอะแต่มันก็ skill โดนนะ พี่ก่อยฝึกเล่นแต่ last creep เก่ง <laughs> อ้าว skill last creep มันถ่ายโอนได้จากเกมหนึ่งสู่อีกเกมหนึ่ง มันเนี่ยมันพอได้อยู่ last creep อะ เนี่ย มันมีมันมี skill ที่ถ่ายโอนมากับ skill ที่ไม่ถ่ายโอน ผมว่ากลับบ้านไปดีกว่าบ้านไป อุ้ยไม่ตายโอ้โหไม่ตายว่ะ ตาย เออส่งโลคิว
The light will guide you, even now.
อ้าวแล้วทำไมตัวตีไกลถึงไปเล่นเลนบนได้อะ ลูเซียนมันไม่ได้ตัว เอ ดี ซี เหรอ อ๋อลูเซียนเป็นนักบูลลี่เลนอ๋อก็คือมันรีเลนเก่งว่างั้นเถอะ แต่เดี๋ยวมันก็ drop ใช่ไหมมันจะ drop ใช่ไหมเฮ้ยผมเดินไป gank มาได้ปะ มาลึกมากเลยอะ เฮ้ยเห็นมันกำลังเอาอยู่ สวย สวยว่ะ อ้าว ได้ไหมเนี่ย แปลกๆช็อตนี้ ที่มันมากันกันอย่างไวอ่ะ บ้าไปแล้ว อุ้ยไม่ตายเหรอ อุ้ยหลบได้ อุ้ย จริง yes อาชาอาโชโชโช อะสวย โอ้ยเหมือนจะหล่อเลยวะเนี่ย โดนแม่งยิงถอยหลังตายซะงั้นไอ้นักดาบโอ้ย อะไรวะ กีนี้แบบลุ้นเต็มที่เลย เฮ้ย โหดูเดือดว่ะ สวย เฮ้ยมันตายหมดเลยว่ะ เฮ้ย สวย เฮ้ยจะได้นะจะได้นะ เราแบบยิงอย่างเดียว ยิงนู่นยิงนี่ไปเรื่อย เฮ้ย ไอ้ยา easy easy steal โอ้โห เรื่องร้านนี่อย่าขอให้บอก เออ โอ้เอาดิ สุดยอดนักลาด นักลาดยกให้เรา เรื่องลาดคนยกให้เรา ลาดฮีโร่ในโดต้ามาเยอะ ได้ใช้ก็ตอนนี้แหละ Nice Nice หันมา แอล แอล แล้วเหรอ นิดหนึ่งนะนิดหนึ่ง โอ้ยหยุดไม่ได้ ได้มาแหลกแล้ว เย้เราได้คอนเทนต์ แอล แอล แล้ว <laughs> เล่นดีกว่าโดตาเยอะเลยนะ <laughs> เล่นดีกว่าโดตาก็แย่ครับผม โอ้โห เฮ้ยแต่เราพอได้อยู่นะ เราพอได้อยู่นะเกมนี้ เราแบบ เราไม่โดนล้วงตายก็โอเคนะ เจ็ดหนึ่ง สิบหก โอ้ยตายโดนตึง โอ้ตายสองเลยอะทุกคน โอ้ยโดนเมื่อกี้เหมือนโดน skill หนึ่ง Lux ฝั่งนู้นอะ ตายเลยนิดเดียวเอง ตายสองเลย เมื่อกี้แบบมองบุกเดินไปเดินมาโดนรูทเฉยเลยโดนรูทแล้วตายเลยอ่ะ ก่อนไม่กดสัญญาเออลืมใช่ลืมว่ามี เออจริงด้วยเออเมื่อกี้ถ้ากดก็รอดนะเมื่อกี้ถ้ากดก็รอดชิวๆแล้วว่าเมื่อกี้ตายเพราะอันติมัน เออเออเออ เฮ้ย โอ้โหไอ้นักปืนนี่โคตรเอาอ่ะ มือปืนนี่มันเอามากเลยว่ะ แล้วไอ้ชูวี่มันจะไปสดทำไมอ่ะเอาตาย เอาตายโง่ด้วย อะไรวะเนี่ย งง อ่าเพื่อนเราไม่อยากรอแล้วว่ะเพื่อนเราอยากไปเอ็น เฮ้ยแต่ถ้าบวกแพ้ตอนนี้คือเสียมหามังกรนะเว้ย ใจเย็นดิโอ้ยโอเวอร์ไลท์เจ็บหนักมากเลย ทำไม Lux Lux ฝั่งนู้นเป็น support ไม่ใช่เหรอวะทำไมมันแรงอ่ะ
The light follows.
โอ้มันไม่ใช่ support วะ แปลกๆ เฮ้ยมหามังกรจะมาแล้วทุกคนผมตื่นเต้นมาก มาแล้วมหามังกร เย้ได้มหามังกร ไหนอะบัฟมันได้อะไรอะ ดูตรงไหนอะ อุ้ย เพื่อนเราแตกไปแล้วอะ ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนถอยหมดแล้วว่ะ <laughs> โอ้ยถอยช้าตายเลย โอ้ยมันแรงมากเลยอะ โอ้แล้วก็ได้มันคืน โอ้ยนิดเดียวเอง อะไรวะ เอ็นไม่ได้อ่ะทำไมเอ็นไม่ได้ <laughs> ลืมกดอีกแล้ว เออ โอ้ย ซื้อมาทำไมเนี่ย ออกของอะไรต่อครับไม่รู้แล้วอะออกอะไรต่ออะ ไม่รู้แล้วจริงๆ เฮ้ยมันมามันมา ไม่ต้องห่วงอันติกดไปเลยครับปังแตกหนึ่ง แตกสอง เฮ้ยอยู่ดีๆทีมมันก็แตกไปสามว่ะสวยงามเฮ้ยทีมมันแตกไปสี่แล้วอะไรวะยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ นี่เราชนะแล้วกันหรือ เรายังไม่ทำอะไรเลยนะ ยิงมัน โอ้ยไม่โดน เห็นมันเลยเย้ชนะแล้วทุกคนในที่สุด ในที่สุดเราก็ชนะ ในที่สุด yes โอ้โห เรียบร้อยนะฮะ เราชนะได้ในที่สุดหลังจากแพ้มานานมาก ได้คอนเทนต์แล้วเย้ <laughs> เออ อันติร้านมังกรด้วยเออใช่ <laughs> ว่าเจ๋งอะ ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Dota ทู และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ก่อนรู้จัก toggle ในเกมนี้หรือยังไม่น่านะไม่รู้จักครับ
The Dark Star tumbles through space,
หูสวยมาก
unbound, all-consuming.
มันเอาเรื่องนะเนี่ยนี่นี่มันระดับอาคาน่าได้เลยเนี่ยอันเนี้ย